สวัสดีครับผมวสันต์ สุขสุวรรณนะครับหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์สำนักงานเกษตรจังหวัดระนองนะครับก็ต้องขอกราบ สวัสดีนะครับผู้บริหารที่กรมนะครับ กราบสวัสดีคณาจารย์นะครับมสท วสันต์ สุขสุวรรณรุ่นที่12ครับอาจารย์ครับอาจารย์พรชุลีเป็นที่ปรึกษานะครับวันนี้จังหวัดระนองขออนุญาตนำเสนอนะครับ7 นาทีดังต่อไปนี้นะครับจังหวัดระนองมีพี่เลี้ยง7คนนะครับมีทีมงานจังหวัดแล้วก็มีท่านเกษตรอำเภอทุกอำเภอจังหวัดเล็กครับ5อำเภอนะครับก็เกษตรอำเภอและหัวหน้ากลุ่มทุกคนนะครับก็จะไปเป็นพี่เลี้ยงมีน้องนะครับผู้เรียน23คนครับ ซึ่งขอสไลด์ต่อไปครับจังหวัดระนองนะครับท่านเกษตรจังหวัดถาวรศรีสุขให้ความสำคัญเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเราก็ได้ ทำกำหนดเขตพื้นที่นำร่องของจังหวัดนะครับที่ตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีอันนี้เป็นตัวแทนของจังหวัดในเรื่องของกาแฟ นะครับแต่เพื่อที่จะให้อำเภอต่างๆได้มีส่วนร่วมรับรู้การขับเคลื่อนด้วยก็เลยทำอำเภอต่างๆเป็นคู่ขนานไปในทุกอำเภอด้วยนะครับอำเภอละ1ที่นะครับแล้วก็มีทีมจังหวัดทีมอำเภอนะครับที่จะลงไปขับเคลื่อนนะครับแล้วก็มีแผนปฏิบัติการชัดเจนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าโควิดมานะครับเราก็เลยต้องชะลอไว้นะครับขอสไลด์ถัดไปครับอันนี้ทีมพี่เลี้ยงได้คุยกันความจริงคุยในที่ประชุมเกษตรอำเภอคุยกันหลายเวทีนะครับแต่ว่าคุยเป็นทางการเฉพาะเรื่องนี้เจาะจงจริงๆก็คือเมื่อวัน 13 สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อจะตอบคำถาม3เรื่องดังต่อไปนี้ที่เราจะคุยที่ผมจะนำเรียนต่อไปนี้นะครับ หน้าถัดไปครับ ระนองมองว่าการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่เนี่ย เพื่อให้สะดวกในการเข้าใจในการเรียนรู้สำหรับพี่และน้องก็แบ่งห้วงเวลาเป็น3ส่วน ส่วนที่1ก็คือก่อนปฏิบัติงานในภาคสนามส่วนที่2ระหว่างการปฏิบัติงานในภาคสนามส่วนที่3ออกมาจากภาคสนามแล้วต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4เพื่อน้องจะได้เข้าใจรวมทั้งพี่จะต้องเข้าใจว่าก่อนลงพื้นที่ต้องทำอะไรบ้างนะครับในฐานะนักฝึกอบรมเก่าครูบาอาจารย์เคยสอนไว้ว่าก่อนระหว่างหลังต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4ก็ขออนุญาตลงลึกรายละเอียดแต่ละเรื่องนะครับมาดูถึงเรื่องของการเตรียมการก่อนลงพื้นที่นะครับ ทางพี่เลี้ยงคุยกันนะครับว่าก่อนลงพื้นที่เนี่ยสิ่งสำคัญสิ่งแรกก็คือว่าติดกระดุมเม็ดแรก สร้างความรู้ความเข้าใจมาแลกเปลี่ยนมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับต้องเข้าใจหลักคิดนะครับวิธีการนะครับเชิงพื้นที่คืออะไรนะครับทำไมต้องทำเพื่ออะไรเป้าหมายขั้นตอนยังไงแล้วเมื่อทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับนั่นคือเบื้องต้นนะครับซึ่งคุยกันมาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าที่จะจริงจังมากขึ้นก็คือระนองจะจัด PW ในวันที่ 21 นะครับสิงหาคมนี้ที่สพค.เมืองระนองนะครับจะคุยในภาพกว้างนะครับแต่ในส่วนรายละเอียดเนี่ยเกษตรอำเภอเมื่อคุยก่อนแล้วเนี่ยก็จะไปคุยกับน้องๆเบื้องต้นแล้วในเชิงลึกก็จะมาคุยกับทุกคน 23 คนในเวที PW อีกครั้งหนึ่งพร้อมสาธิตการปฏิบัตินั่นคือข้อที่1ครับ ข้อที่2ก็คือเรื่องของการเตรียมทีมนะครับระนองก็ให้ความสำคัญเรื่องของการเตรียมทีมมีคณะทำงานนะครับมีการ เวทีการประชุมโดยเฉพาะเกษตรอำเภอเนี่ยไม่ หลายครั้งมากนะครับที่คุยกันเรื่องนี้เพราะว่าถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของกรมแล้วก็เป็นการพัฒนางานของในเชิงพื้นที่ด้วยนะครับข้อที่3นะครับที่ทีมพี่เลี้ยงคุยไว้ที่จะไป เติมเต็มให้กับน้องๆก็คือว่าแนวทางการทำงานนะครับ เราต้องมีขั้นตอนที่ชัดเจนมีกำหนดการที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริงอันนี้ย้ำว่าขั้นตอนนี้ต้องปฏิบัติได้จริงแล้วก็แบ่งมอบหน้าที่ของผู้ปฏิบัติงานในภาคสนามให้ชัดว่าสำคัญก็คือคุณลิขิตนะครับคุณลิขิตสำคัญนะครับนอกนั้นก็เป็นคุณเอื้อคุณอำนวยคุณประสานต้องช่วยขับเคลื่อนแต่สำคัญว่าใครที่จะเป็นคนจับประเด็นที่จะลิขิตไว้นะครับนั่นคือบทบาทหน้าที่อันนั้นคือแนวทางส่วนที่สองนะครับส่วนที่สามก็ในเรื่องของไทม์ไลน์ทั้งน้องทั้งพี่ต้องรู้ระยะเวลาชัดเจนนะครับว่าไทม์ไลน์ที่แท้เนี่ยเดือนไหนทำอะไรเดือนไหนทำอะไรขีดเส้นใต้วันไหนแผนพัฒนาจังหวัดจะต้องเสร็จสิ้นเพื่อบรรจุในแผนอีก2 ปีข้างหน้าปี6หน้าเนี่ยภายในวันไหนเนี่ยจะต้องมีนะครับแล้วก็เรื่องของบทบาทสมมุตินะครับระนองตั้งใจว่าจะมีบทบาทสมมุติเพราะว่ากิจกรรมหนึ่งสมัยก่อนที่การวางแผนแบบมีส่วนร่วมปี 2542 ถ้าจำไม่ผิดนะครับมีกระบวนการที่จะต้องมี การจัดทำแผนแต่ก่อนจัดทำแผนเนี่ยต้องทำกิจกรรมสร้างความคุ้นเคยซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ผมอยากให้น้องๆรุ่นใหม่ได้มาเรียนรู้เพราะว่าถ้า ผู้ร่วมกิจกรรมได้มีการเปิดใจแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะหลั่งไหลถ่ายเทองค์ความรู้แล้วก็แง่คิดมุมมองต่างๆออกมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาได้นะครับนั่นคือข้อที่3ที่ก่อนลงสนามเราจะต้องเตรียมการนะครับ ข้อที่4เรื่องของ ข้อมูลเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์จะต้องพร้อมต้องทำต้องเตรียมอะไรบ้าง1 2 3 4 5 ทีมน้องๆต้องเตรียมนะครับข้อที่5ก็คือบุคคลเป้าหมายนะครับเพราะว่าหลายครั้งเรามีประสบการณ์ว่าเมื่อเราไปทำกิจกรรมในพื้นที่แล้วจะได้มีเสียงสะท้อนบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่ทราบทำกันเฉพาะบางกลุ่มเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เราจะต้องมีบุคคลเป้าหมายที่หลากหลายนะครับทุกภาคส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่น ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะครบทุกท่านก็ตามแต่ให้มีส่วนผสมที่หลากหลายไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรนะครับอันที่6ก็คือเรื่องของสถานที่เราพยายามที่จะ คุยกันนะครับสถานที่ที่เหมาะสมมีน้ำ มีไฟมีห้องน้ำมีสถานที่ไม่จอแจแออัดอะไรก็แล้วแต่นี่คือปัจจัยสำคัญซึ่งท่านเกษตรอำเภอสามารถที่จะไปคัดเลือกได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของเอกสารที่จำเป็นนะครับเรื่องของ ข้อมูลมือสองต่างๆแผนที่แผนพัฒนาการเกษตรแต่เก่าก่อนเคยทำอะไรยังไงมาบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้ต้องมีเบื้องต้นนี่คือก่อนดำเนินการทั้งพี่ทั้งน้องต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจต้องเตรียมการ สิ่งของดำเนินการเหล่านี้เบื้องต้นนะครับทีมระนองคิดว่าอย่างนั้นนะครับนั่นคือส่วนที่หนึ่งนะครับทีนี้มาถึงหน้าถัดไปครับสไลด์ถัดไป สไลด์ถัดไปพอลงสนามจริงเนี่ยวันปฏิบัติการจริงในสนามเนี่ยเราคุยกันว่าเราจะต้องคุยกับน้องนะครับว่าบทบาทที่หน้าที่ที่เตรียมการไว้ซักซ้อมความเข้าใจใครมีหน้าที่ เล่นบทพระเอกใครเล่นบทพระรองนะครับบทบาทหน้าที่ใครเป็นคนลิขิตต้องเข้าใจตามนั้นจะได้ไม่แย่งซีนกันหน้าเวทีแล้วก็จะได้มีการช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกันหลังจากนั้นก็ข้อ2ก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับซึ่ง ระนองเนี่ยผมเข้าใจว่าผมน่าจะแนะนำให้น้องใช้กระบวนการมีส่วนร่วมแบบ AIC ซึ่งปี 42 กรมส่งเสริมได้ถ่ายทอดให้กับนักยุทธทั่วประเทศในการทำแผนพัฒนาสมัยนั้นนะครับซึ่ง มี4ขั้นตอนนะครับ4ขั้นตอนแต่ก่อนจะ1 2 3 4เนี่ยต้องมีกิจกรรมเปิดใจกิจกรรมสร้างความคุ้นเคยซึ่งผมว่าน้องรุ่นใหม่จะทำได้ดีวันที่21เนี่ยผมจะมอบหมายให้น้องรุ่นใหม่ได้ทำกิจกรรมในการเปิดใจให้ทุกคนได้สร้างความคุ้นเคยได้หัวเราะได้เปิดใจเป็นกันเองแล้ว คำถามต่างๆก็จะไม่เกรง ใจใครบางคนในที่ประชุมนะครับส่วน AAC 4ขั้นตอนที่ตั้งใจว่าจะเอาไปใช้งานต่อในระดับพื้นที่ก็คือ ที่เห็นและเป็นอยู่ก็คือการวิเคราะห์พื้นที่ด้วยใจที่ใฝ่ฝันนะครับก็คือเสนอความต้องการอยากได้อะไรบ้าง1 2 3 4ที่ไม่ฝันเกินเหตุนะครับฝันใดยิ่งใหญ่กว่าก็คือจัดลำดับความขั้นตอนเร่งด่วนปานกลางระยะยาวทำเองทำร่วมทำให้ต้องแบ่งให้ชัดเจนนะครับแล้วก็คือทำฝันให้เป็นจริง4เรื่องนี้น้องๆจะต้องเรียนรู้เข้าใจและเดินเรื่องตามขั้นตอน4เรื่องทำฝันให้เป็นจริงก็ทำโครงการนะครับทำโครงการมีรายละเอียดงบประมาณค่อนข้างชัดนะครับแล้วจากนั้นก็คือในเวลาทำปฏิบัติจริงข้อที่3ก็คือว่าคุณประสานคุณเอื้อคุณลิขิตคุณอำนวยต่างๆเหล่านี้ต้องทำหน้าที่ แล้วสิ่งสำคัญในการลงภาคสนามข้อ 4 ก็คือว่าการมีส่วนร่วมของเกษตรกรที่มาร่วมทุกคนต้องคุยต้องแสดงความเห็นนะครับไม่มีผิดนะครับมีแต่ถูกนะครับแต่ว่า ข้อที่ 5 ก็คือรับฟังความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและเห็นต่างนะครับอันนี้สำคัญหัวใจสำคัญในการทำแผนชุมชนนะครับทุกคนพูดได้นะครับ ไม่มีว่าตอบผิดนะครับก็อยากให้มีความเห็นตรงนี้นะครับนั่นคือโดยสรุปที่ทีมระนองคิดไว้ที่จะไปเติมเต็มน้องทีนี้หลังนะครับช่วงหลัง หน้าถัดไปครับหน้าถัดไปก็กระบวนงานหลังลงออกจากพื้นที่อย่างน้อยทีมพี่เลี้ยงบอกว่าเราน่าจะถอดบทเรียนกระบวนการไม่ใช่แผนพัฒนานะแผนพัฒนาหนึ่งเล่มแต่ข้อหนึ่งกระบวนงานตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยน่าจะทำเป็นเล่มไว้สักหนึ่งเล่มเพื่อเอามาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วก็ใช้ ในอนาคตต่อไปเผื่อน้องคนนี้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอตำบลอื่นสามารถจะถือเล่มนี้ไปใช้งานได้แม้ว่าไม่สมบูรณ์มากนักก็ตามนะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองโครงการที่ได้มาเนี่ยต้องหาความสมบูรณ์มีรายละเอียดมีตัวคูณเรียบร้อยนะครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เม็ดเงินเท่าไหร่จะได้พร้อมที่จะส่งต่อไปนะครับข้อที่สี่ก็คือติดตามประเมินผลและก็กำกับให้เป็นไปตามไทม์ไลน์ว่าในปฏิทินก่อนหน้ายกที่หนึ่งนะครับเราคุยกันแล้วว่าเรื่องนี้เดือนนี้ทำอะไรเดือนสองทำอะไรเดือนสามทำอะไรเราเป็นไปตามนั้นไหมแล้วส่งบรรจุในแผนพัฒนาจังหวัด ตามเวลาห่วงเวลาที่จังหวัดกำหนดทันไหมเสนอให้อบต.ตามห่วงเวลาที่กำหนดทางข้อบัญญัติหรือไม่อย่างไรนะครับเราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ต้องเร่งแข่งกับเวลานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ดำเนินโครงการแล้วก็เสนอโครงการก็มีหลายภาคส่วนก็คือเรื่องของขอจากผู้ว่าการจังหวัดงบพัฒนาจังหวัดขอจากอบจ.ขอสนับสนุนจากท้องถิ่นแล้วก็บางส่วนที่พี่น้องเกษตรกรทำได้เองก็ขับเคลื่อนเองได้นี่คือโดยรวม ก่อนระหว่างหลังนะครับในการขับเคลื่อนของระนองทีมระนองที่คุยไว้ครับส่วนที่หนึ่งหน้าถัดไปครับ หลังจากคุยกันในระดับจังหวัดเสร็จนะครับท่านเกษตรอำเภอนะครับทุกอำเภออำเภอข้างบนสุดก็ท่านเกษตรอำเภอเมืองนะครับคุณพี่ชยุทธเรียนการจนากรก็ไปซักซ้อมคุยกับน้องในการขับเคลื่อนงานนะครับภาพล่างก็หัวหน้ามโนชเกื้อนุ่นนะครับเกษตรอำเภอกะเปอร์นะครับหน้าถัดไปครับ เกษตรอำเภอละอุ่นนะครับคุณสุพัชชาณพัทลุงนะครับอีกรูปหนึ่งด้านล่างสุดนะครับคุณน้องเกษตรอำเภอเนตรพันนีสิงห์ทองก็ได้ไปขับเคลื่อนสานต่อในเรื่องที่เราคุยกันแล้วนี่คือ กิจกรรมที่เราไปดำเนินการนะครับขออนุญาตคุยต่อให้จบทีเดียวเลยนะครับต่อเลยครับหน้าถัดไป กิจกรรม ผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาแล้วก็แผนก็ในส่วนของระนองก็จะกำหนดเวที PW เพื่อจะ ว่าเรื่องนี้โดยเฉพาะในวันที่ 21 นะครับที่ศูนย์เรียนรู้อำเภอเมือง แล้วเราตั้งใจว่าจะสาธิตของจริงนะครับปฏิบัติจริงเดี๋ยววันนี้บ่ายๆเนี่ยผมจะชวนน้องเกษตรตำบลที่รับผิดชอบตำบลเนี่ยได้มาเป็นวิทยากรนะครับแล้วก็จะได้ไปสาธิตวิธีในระดับพื้นที่นะครับหน้าถัดไปครับสุดท้ายแล้วครับ หน้าถัดไปก็คือการพัฒนาตนเองนะครับความรู้ที่ต้องการนะครับก็ตามเอกสารก็ส่งเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเวลาล่วงเลย มา6 นาทีใช่ไหมในภาพรวมนะครับก็ การพัฒนาตนเองนะครับด้านสีแดงขวามือนะครับก็ขออนุญาตโดยสรุปนะครับว่าเราพยายามวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับต้องเรียนรู้ว่าตัวเองมากขึ้นในการสื่อต่างๆนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็สำคัญก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดพัฒนากลุ่มจังหวัดยุทธศาสตร์กรมต่างๆนี้พี่เลี้ยงต้องมีมากขึ้นเพื่อจะเมื่อโครงการมาเราสามารถตอบโจทย์ได้ว่าไอโครงการเหล่านี้มันสามารถที่จะไปตอบโจทย์เรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดข้อไหนข้อไหนประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ทางทีมพี่เลี้ยงระนองได้คิดไว้ก็คือว่าในเรื่องของการพัฒนาก็น่าจะมีองค์ความรู้เรื่องนวัตกรรมการเกษตรในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรนะครับนี่คือที่ทีมพี่เลี้ยงระนองคุยกันนะครับหน้าสุดท้ายครับ หน้าสุดท้ายก็เป็นทีมพี่เลี้ยงระนองนะครับ7ท่านตามรายชื่อนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็คือทีมพี่เลี้ยงที่ได้คุยได้วางแผนไว้ในส่วนของระนองครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ